วันนั้นป้าล้างศาลากับคุณลุงและน้องปอมนะคะ สะอาดแล้วเนาะ ตรงนี้ก็ศาลาก็สะอาดพร้อมที่จะนั่งเล่น นั่งทานอาหารนั่งอะไรกันได้นะคะ บริบทก็สวยงามนะคะ มีกระเช้าดอกไม้ด้วย มองไม่ค่อยเห็นย้อนแสง มุมนี้ก็จะมีอยู่นะคะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆ มุมนี้ก็จะมีโอ้โหโรยไปแล้วก็มีนะคะเนี่ย ตรงนั้นก็จะมองเห็นช่อของดอกหมากนวลนะคะ อยู่บนต้น แล้วก็จะมองเห็นช่อของกล้วยไม้นะคะ กล้วยไม้อยู่ที่กระเช้านะคะ นี่กล้วยไม้อยู่ที่กระเช้าสวยงามนะคะ แล้วก็อุ๊ยกระเช้านี้ โอ้ป้ารู้สึกว่ามันมีแมลงมากัดกินนะเนี่ย โอ้โหตอนนั้น ดอกหนานะคะ ดอกหนา แต่ว่าอันนี้ทำไมแมลงมากัดกินซะเยอะเลยเห็นไหมคะ โหนี่ เหลือแต่อยู่ตรงช่อนิดเดียวเองโอ้มีแมลงมารบกวนด้วยนะคะ กระเช้ากล้วยไม้ของป้าไหม มีแมลงมารบกวนด้วยแหละ ตายแล้วตายแล้วจะเอาอะไรมาฉีดพ่นแล้วเนี่ย โอ้ กระเช้าสวย แล้วก็มี อันนี้เขาเรียกว่าเศรษฐีอะไรสักอย่างนี่แหละแม่ค้าบอกป้าก็เห็นสวยดีป้าก็เลยเอามาแขวนไว้ตรงนี้นะคะ ลืมชื่อไปละเจ้านี้สวยเหมือนกันนะคะ เป็นไม้แขวนนะคะ เอาใส่กระเช้าแขวนนะคะ เดี๋ยวไปดูมุมนั้นชัดๆหน่อยนะคะ อันนี้เป็นกระเช้ากล้วยไม้สวยนะคะ แต่งอยู่ตรงข้างศาลาตรงนี้นะคะ เนี่ยข้างศาลาที่เรามีเก้าอี้ มีโต๊ะไว้สำหรับมานั่งเล่นนะ โอ้โห นี่ไม้กระถางแขวนกล้วยไม้เสียดายวันแรกป้าไม่ได้ถ่ายภาพเก็บเอาไว้นะสวยมากเลย แต่ตอนนี้รู้สึกว่าโดนแมลงกัดกินไปซะเยอะเลยนะคะเนี่ย ดอกไม้เริ่มโหเหลือไม่เยอะเสียดายมากเลยนะคะสำหรับกระเช้านี้ก็เป็นสีขาวนะคะ กล้วยไม้สีขาวเป็นกระเช้าแขวนอยู่ที่ข้างศาลาตรงนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นคุณนายตื่นสายนะ คุณนายตื่นสายด่างนะคะ โอ้โห วันนี้มีดอกดอกเดียวเอง แต่ก็สวยนะ สีเขาสวย สีของต้นก็สวยด่างสวยอยู่แล้ว อยู่ใกล้กันกับตอของกล้วยไม้ตรงนี้นะคะ แต่กล้วยไม้ที่ตอนนี้ก็วายแล้วนะคะ ออกดอกเยอะนะคะ แต่ก็วายไปแล้ว เหลือแต่ ต้น เหลือแต่ต้น เดี๋ยวเขาก็จะออกดอกใหม่มาอีกนะคะ กระเช้า ดูใกล้ๆนะคะ อุ้ย ไหมทองก็เห่าเห่าไปรษณีย์มาส่งของ ใครนะดูให้หน่อยเร็ว ป้าพามาชมบริบทของศาลานะคะ ริมทอง ยังมีผู้สร้างศาลา นี่แหละ สำหรับคนเหนื่อยเมื่อยล้าพักกายา เกื้อหนุน นี่นะคะ ศาลาริมทาง ริมทาง หน้าบ้านของป้านะคะ ก็เป็นรั้วหน้าบ้านริมทางจริงๆ แล้วก็เป็นริมทางที่เข้ามาในบ้านด้วยนะคะ ริมทางที่เข้ามาหน้าบ้านด้วย แต่กองของปุ๋ยคอกนี้ไม่สามารถที่จะเก็บออกได้ตอนนี้นะคะ ก็เอาไว้ตามธรรมชาติก่อน เพราะว่าเรา เป็นคนทำสวนมันก็ต้องมีปุ๋ยอยู่แล้ว มันเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ริมทอง ยังมีผู้สร้างศาลา สำหรับคนเหนื่อยเมื่อยล้า พักกายา เกื้อหนุน นี่บริบทความจริงบ้านเราก็มีที่พักผ่อนหย่อนใจอยู่หลายที่นะคะ เหมือนศาลา ริมทางตรงนี้นะคะ มันก็จะมีเก้าอี้มีโต๊ะให้เรานั่งพัก ป้าก็เอาไม้แขวนไม้ประดับมา ไว้สักหน่อย เวลามานั่งพักชมนกชมไม้ชมดอกไม้จะได้ชื่นใจนะคะ ป้าก็สร้างบริบทเองนะคะ สร้างสถานการณ์สร้างบริบทว่าศาลาตรงนี้นะคะ จะต้อง เข้ามานั่งพักแล้วสบายใจหายเหนื่อยนั่นเอง เพราะว่าป้าเป็นคนทำงานเยอะ คนบ้านนี้ทำงานเยอะมากๆนะคะ ก็จะได้พักผ่อนหายเหนื่อยกันนะคะศาลาก็โอ้โหข้างศาลานี้ยังมีดอกอันนี้ด้วยนะคะ นี่ป้าให้ดูบริบทมีดอก เขาเรียกว่าอะไรนะอันนี้จำปี อินเดียนะคะจำปีอินเดียนะคะ ถ้าออกดอกมาก็จะคล้ายๆดอกอินทวานะคะเนี่ยช่อดอกตูมแต่ว่าเวลาบานออกมาแล้วเขาก็จะเหมือนช่อดอกอินทวา แต่เล็กๆนะคะหอมนะคะมีกลิ่นหอมอันนี้ก็คือจำปีอินเดียเขาบอกนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมี เอื้องนานะคะมีเอื้องนา มีดอกด้วยเหมือนกันนะคะบริบทของ ทางเดินเข้าศาลานะคะ แล้วตรงนี้ก็จะมีดอกพุดน้ำบุตรนะคะพุดน้ำบุตรหอมทีเดียวนะคะ ก้านดอกช่อดอกยาวหอมทีเดียวนะคะสำหรับพุดน้ำบุตรนะคะ หอม เอามาทัดหูก็เดินชมสวนหอมหอมกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นดอกพุด เศรษฐีหรือเปล่าพุทธเศรษฐีหรือเขาเรียกพุทธรักษาหรือเปล่าต้นนี้ไม่ใช่พุทธรักษาจะเป็นดอกสีแดง อยู่ข้างหลังบ้านอันนี้น่าจะเป็นพุทธเศรษฐีนะคะนี่ เอ๊หรือว่าเป็นพุทธอะไรแต่พุทธเศรษฐีก็มีอีกต้นหนึ่งอยู่หลังบ้านตรงนู้นนะคะ นี่นะคะอยู่ทางเดินเข้าศาลาบริบทของทางเดินเข้าศาลาตรงนี้ก็จะมีดอกไม้สองข้างทางเยอะอยู่เหมือนกันนะคะป้าเปียกก็จะปลูกดอกไม้เต็มนะคะ ข้างศาลาก็มีทั้งดอก ลิ้นมังกรเวลาออกดอกหอมมากเลยหน้าหนาวนะคะเนี่ยแล้วก็นี่แหละริมทางก็จะมีกระถางของงาช้างอยู่ด้วยกันแบบนี้ เนี่ยบอกว่า ให้รู้ว่าป้าเปียกชอบดอกไม้มากเพียงใดนะคะแล้วก็ข้ามทางมาอันนี้เป็นทางเข้าบ้านนะคะทางรถวิ่งเข้าบ้าน ก็จะมีเห็นไหม ดอกเข็มนะคะเข็มใหญ่สีชมพูอยู่ตรงนี้สวยงาม เลยถัดเข้าไปก็จะเป็นกระถางของเฟื่องฟ้าเหมือนที่ป้าถ่ายให้ดูบ่อยๆนะคะมีอ่างบัวมาแต่เสียดายเหมือนที่บ่นตอนแรก โหอ่างบัวของป้าน้องหมาก็กัดดอกบัวสวยงามของป้าที่บานแล้วนี่ไปหมดเลยนะคะ มีหงอนไก่ป่าอยู่ตรงนี้หงอนไก่ป่าจะเกิดขึ้นอยู่หลายๆที่ แจมอยู่ตามสวนนะคะก็สวยดีเหมือนกันนะคะ ดอกเขาก็อยู่ได้นาน อยู่นะคะสำหรับหงอนไก่ป่า นี่นะคะ ให้ดูความงามของดอกไม้